สวัสดีครับ ห้าร้อยหกสิบสี่ วันสงครามยูเครน หลายคนก็คงสบายใจขึ้น เรื่องสงครามใหญ่ สงครามโลก สงครามนิวเคลียร์ เพราะว่า NATO ก็ไม่เอาเรื่องรัสเซียนะครับ ที่มีโดรนไปตกในเขตของโรมาเนีย เหมือนที่แอดมินได้วิเคราะห์เอาไว้ เรื่องโดรนไปตกในพื้นที่ของชาติ NATO ถึงแม้ว่าตามกฎแล้วนะครับ NATO จะสามารถใช้มาตรา ห้า ก็คือเคลื่อนทัพดับรัสเซียได้ก็ตาม แต่มันก็มีขอบเขตการพิจารณาอยู่ต้องรอบคอบ แล้วก็เรื่องราวยังไม่เพียงพอนะครับ ที่ NATO จะเปิดสงครามกับรัสเซีย บรรดานักวิเคราะห์ขวัญอ่อนที่กลัวสงครามใหญ่ อันนี้ก็คงเข้าใจอะไรได้มากขึ้น เรื่องราวการเมืองระหว่างประเทศที่สำคัญต้องรู้นะครับ ถึงจะประเมินสถานการณ์ได้ และมันจะมีประโยชน์กับผู้ชม ให้เข้าใจเรื่องราวความเป็นไปตามจริง ดีกว่าทำคลิปให้มันดูน่าตื่นเต้น สงครามใหญ่ใส่กันแน่ นับถอยหลังสงครามโลก สุดท้ายก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่ได้ความรู้อะไรนี้ขึ้นมา สาระไม่มีความดีก็หาไม่เจอ จะเอาแต่ยอดวิวผลประโยชน์อย่างเดียว สร้างข่าวอวยยูเครนทีอวยรัสเซียที โดยเฉพาะอวยเครื่องบินของรัสเซียมันก็เกินไปนะครับ แอดมินคิดว่าผู้ชมเนี่ยพิจารณาได้ ก็แล้วแต่ผู้ชมจะพิจารณานะครับ ห้าร้อยหกสิบสี่ วันสงครามยูเครนนี่เป็นอย่างไรบ้าง รัสเซียก็ว้าวุ่นเมื่อมีโดรนเนี่ยเข้าไปโจมตีในเขตของรัสเซียนี่อย่างต่อเนื่อง รัสเซียรายงานว่าได้สกัดโดรนได้สามลำในเขตไครเมีย และแน่นอนว่ารัสเซียเนี่ยไม่มีความเสียหายใดๆเลยนะครับ รัสเซียต้องพูดแบบนั้นเป็นปกตินิสัยนี้อยู่แล้ว เอาจริงทุกวันนี้เนี่ยระบบป้องกันของรัสเซียก็สกัดได้บ้างไม่ได้บ้าง ดีที่ยูเครนเนี่ยมีอาวุธไม่มาก เราต้องเข้าใจว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียมันเป็นเทคโนโลยีของโซเวียต ถ้าเทียบให้เห็นภาพนะครับ เหมือนกับโทรศัพท์จอสัมผัสทัชสกรีนรุ่นแรกๆ มันพอสไลด์ได้ แต่มันไม่ได้ลื่นเร็วๆเหมือนโทรศัพท์ในยุคปัจจุบันนี้ ถ้ารัสเซียเจอ NATO ที่มีอาวุธครบเครื่อง รัสเซียต้านไม่ได้แน่นอนด้วยสภาพนี้นะครับ รัสเซียก็เลยขู่ด้วยนิวเคลียร์ เป็นการแก้เขินนี้ไปก่อน ตอนนี้เราได้ยินข่าวว่ายูเครนเนี่ยบุกทางตอนใต้ทางซาปอริเซียอย่างหนัก แล้วก็สามารถยึดคืนพื้นที่ได้ แต่ว่ามีอยู่พื้นที่หนึ่งที่ยูเครนเนี่ยไม่บุกก็คือพื้นที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ ตอนนี้รัสเซียยังควบคุมพื้นที่อยู่นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่ารัสเซียเนี่ยทำอะไรไว้บ้างในโรงไฟฟ้า มีข่าวออกมาก่อนหน้าว่ารัสเซียมีการวางระเบิดนี้เอาไว้ ถ้ารัสเซียพลาดท่าอาจจะทำลายโรงไฟฟ้าทิ้ง และมันจะส่งผลไม่เฉพาะกับยูเครน แต่ว่าส่งผลทางยุโรปมากกว่าโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิลอีกนะครับ ดังนั้นทุกฝ่ายเนี่ยต้องระมัดระวัง ตอนนี้คณะกรรมการปรมาณูระหว่างประเทศจับตานี่อย่างใกล้ชิด ทำให้ยูเครนยังไม่บุกโรงไฟฟ้านะครับ เรื่องต่อมานะครับ หัวหน้าสายลับของยูเครนนี่กล่าวว่าการต่อสู้จะดำเนินต่อไปในฤดูหนาวที่จะมาถึงนี้แน่ๆ อันนี้ก็หมายความว่ามีการประเมินแล้วนะครับ สงครามจะยังไม่จบในตอนนี้ พอถึงหน้าหนาวนอกจากความหนาวเย็นแล้ว พื้นดินจะเป็นโคลนเปียกแฉะยากในการรบ แอดมินคาดว่าหน้าหนาวที่จะมาถึงการรบก็ยังคงเหมือนเดิมได้แหละครับ แต่ว่ายูเครนเนี่ยจะดีกว่ารัสเซีย เพราะว่ายูเครนจะได้อุปกรณ์ที่ดีกว่าในการป้องกันอากาศหนาว ส่วนทางรัสเซียก็มีความเชื่อและก็อุปทานหมู่นะครับว่ารัสเซียจะรบเก่งในหน้าหนาไม่ใช่ครับหน้าหนาวครับเราต้องรอดูว่าอุปกรณ์ที่ทันสมัยกับอุปทานหมู่ใครจะได้เปรียบมากกว่ากันในฤดูหนาวนี้ซึ่งจะเป็นหนาวที่สามในสงครามยูเครนแล้วนะครับ ส่วนในโรมาเนียที่มีโดรนของรัสเซียนี้ไปตกกระทรวงกลาโหมของโรมาเนียพบชิ้นส่วนหลักฐานเพิ่มประธานาธิบดีของโรมาเนียนี้กล่าวว่ารัสเซียละเมิดลุกล้ำน่านฟ้าของโรมาเนียแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้มันก็เป็นการแสดงออกเพราะว่าถูกกดดันจากฝ่ายค้านนะครับอันนี้ก็ต้องแสดงท่าทีนี้กันหน่อยแต่ว่าจะให้โรมาเนียมาเอาเรื่องเอาราวกับรัสเซียก็คงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับมาตราห้าของ NATO คงไม่ได้ใช้และโรมาเนียเองคงไม่อยากให้ใช้อย่าตกใจในเรื่องนี้โรมาเนียเสียหายน้อยกว่าโปแลนด์นี้ด้วยซ้ำใจเย็นๆนะครับแอคได้แต่ว่าอย่าอาร์ต สิ่งที่น่าสนใจอีกเรื่องคือการประชุม จี ยี่สิบ ที่อินเดีย จี ยี่สิบ คือกลุ่มประเทศเศรษฐกิจที่มีขนาดใหญ่พูดง่ายๆคือ ยี่สิบ อันดับแรกของโลกมี สิบเก้า ประเทศกับอีกหนึ่งสหภาพนะครับมีใครบ้างอาร์เจนตินาตอนนี้ย่ำแย่ไม่น่าเป็น จี ยี่สิบ แต่ก็เป็นนะครับต่อมานี่เป็นออสเตรเลียบราซิลแคนาดาจีนฝรั่งเศสเยอรมนีอินเดียอินโดนีเซียอิตาลีญี่ปุ่นเม็กซิโกรัสเซียซาอุดิอาระเบียแอฟริกาใต้เกาหลีใต้ตุรกีสหราชอาณาจักรอันนี้หมายถึงอังกฤษสกอตแลนด์เวลส์แล้วก็ไอร์แลนด์เหนือนะครับต่อมาเป็นสหรัฐอเมริกาแล้วก็สหภาพยุโรปก็คือประเทศในยุโรปนี้รวมกันเราจะเห็นว่ามีสองขั้วในกลุ่ม จี ยี่สิบ จี ยี่สิบ มีมติไม่ประณามรัสเซียในการลุกรานยูเครนอาจจะเป็นเพราะว่าพบกันครึ่งทางนะครับแต่ก็มีการเรียกร้องให้ทุกรัฐเนี่ยไม่ใช้กำลังยึดดินแดนของใครสนับสนุนสันติภาพและก็ความยุติธรรมยั่งยืนในยูเครนและก็ยังระบุว่าการใช้หรือว่าการขู่ว่าจะใช้อาวุธนิวเคลียร์เป็นสิ่งที่ยอมรับนี่ไม่ได้ไม่ประณามรัสเซียก็จริงนะครับแต่ว่าโดนรัสเซียนี่ทุกดอกแน่นอนว่าประธานาธิบดีปูตินไม่ไปประชุมนี้อยู่แล้ว แต่ก็มีข่าวว่าปูตินเนี่ยจะไปพบกับผู้นำเกาหลีเหนือมีการคาดการณ์ว่าจะไปขออาวุธอันนี้ก็แสดงว่าที่ผ่านมานะครับส่งรัฐมนตรีกลาโหมอย่างเซอร์เกย์ซอยกูไปเนี่ยมันไม่สำเร็จปูตินก็ต้องไปเองอาการหนักแล้วล่ะครับรัสเซียส่วนยูเครนก็ได้รับการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องทางด้านอาวุธอันนี้ถ้าเราพิจารณาแล้วนะครับเราจะเห็นว่ารัสเซียใช้ขีปนาวุธร่อนนี้น้อยลงโดรนก็ใช้น้อยลงมันก็บอกได้ดีว่าอาวุธของรัสเซียเหลือไม่เยอะแล้วซึ่งก็มีการประเมินไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับแล้วที่บอกว่ารัสเซียเนี่ยผลิตขีปนาวุธได้เดือนละ หนึ่งหมื่น ลูกไม่น่าจะเป็นจริงนะครับไม่รู้ว่าเอาข่าวมาจากไหนถ้าจริงรัสเซียเอามาใช้เดือนละ ห้าพัน ลูกจะเป็นไรไป แต่ว่าตอนนี้มาแค่ห้าลูกสิบลูกนานๆมาทีมันก็บอกสภาพของรัสเซียนี้ได้ดีนะครับและรัสเซียเน้นไปโจมตีที่พลเรือนก็ได้แค่นั้นตอนนี้รัสเซียเจอปัญหาเรื่องอาวุธผลิตไม่ทันไม่งั้นปูตินคงไม่แบกหน้าไปขออาวุธจากเกาหลีเหนือแน่ความจริงก็คือความจริงส่วนมิกสี่สิบเอ็ดกับ su ห้าสิบเจ็ดอันนั้นเป็นแค่ความฝันนะครับ ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ออกมานะครับทหารของรัสเซียนี่เสียไปแล้วประมาณ สองแสนหกหมื่นแปดพันหกร้อยสามสิบ นายเพิ่มขึ้น สี่ร้อยเก้าสิบ นายในวันนี้นะครับรถถัง สี่พันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพิ่มขึ้น สิบ คันตอนนี้รถถังรัสเซียเสียเยอะมากหลายวันติดต่อกันแล้วมีการประเมินว่ารัสเซียเนี่ยกำลังขาดแคลนรถถังอย่างหนักในตอนนี้นะครับต่อมาเป็นยานเกราะ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เพิ่มขึ้น สิบหกระบบปืนใหญ่ ห้าพันแปดร้อยสิบเอ็ด เพิ่มขึ้น ยี่สิบสอง ระบบจรวด เจ็ดร้อยหกสิบ เพิ่มขึ้น สาม ระบบป้องกัน ห้าร้อยเก้า เพิ่มขึ้น หนึ่ง เครื่องบิน สามร้อยสิบห้า เท่าเดิม เฮลิคอปเตอร์ สามร้อยสิบหก เท่าเดิม โดรน สี่พันห้าร้อยเก้าสิบสาม เพิ่มขึ้น ห้า ขีปนาวุธร่อน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า เท่าเดิมนะครับ เรือรบ สิบเก้า เท่าเดิม พาหนะ แปดพันสามร้อยสามสิบแปด เพิ่มขึ้น สี่สิบ แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ แปดร้อยเจ็ดสิบสอง เพิ่มขึ้น สอง นะครับ สิ่งที่น่าสนใจอีกเรื่องคือบริษัทในออสเตรเลียได้ส่งระบบต่อต้านโดรน Slinger หนึ่งร้อยหกสิบ เครื่องให้กับยูเครนนะครับ ระบบ Slinger เป็นนวัตกรรมต่อต้านโดรนระยะไกล ความแม่นยำสูง เบา ราคาคุ้มค่า น้ำหนักแท่นอยู่ที่ สี่ร้อย กิโลกรัมนี้เท่านั้น ระบบเล็ง สี่ แกน มีเซ็นเซอร์ตรวจจับแบบอิสระ มีปืน Bushmaster ก็คือกระสุนแตกอากาศนะครับ เอ็ม สอง สาม ศูนย์ แอล เอฟ สามสิบคูณหนึ่งร้อยสิบสาม มิลลิเมตร อัตรา สองร้อย นัดต่อนาที และก็จะมีปืนกลแม็กห้าแปดขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร อัตรา หกร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพัน นัดต่อนาที ระยะอยู่ที่ ห้าร้อย เมตร อาจจะดูไม่ไกลนะครับ แต่ว่ามีความแม่นยำแน่นอน แม่นกว่าเก็บเพิร์ดของเยอรมัน Slinger ของออสเตรเลียพกพาง่าย ติดตั้งง่ายคล่องตัว สามารถติดตั้งบนรถกระบะได้นะครับ อันนี้ก็เป็นระบบป้องกันโดรนที่น่าสนใจ ราคาถูกกว่าใช้ขีปนาวุธแน่ๆ กระสุน สามสิบ มิลลิเมตรแตกอากาศ โดรนนี่เจอแล้วรอดยากนะครับ ในขณะที่รัสเซียเนี่ยไปขออาวุธจากเกาหลีเหนือ แอดมินอยากทราบว่ากองเชียร์รัสเซียคิดอย่างไร ตอนที่ยูเครนขออาวุธจากตะวันตกเรียกยูเครนว่าขอทานนะครับ พอรัสเซียไปขออาวุธมั่งจะเรียกว่าขอทานไหม หรือจะเรียกว่าขอส่วนบุญดี เกาหลีเหนือคงไม่มีส่วนบุญให้เท่าไหร่ในความเป็นจริงนะครับ